สวัสดีครับ กระผมชื่อนาย Wikanet Wanmek รหัสประจำตัวนักศึกษา 540110282 กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่ 2 สาขาวิชาบรรณารักษศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ กระบวนวิชาที่กำลังศึกษาอยู่ในขณะนี้คือ กระบวนวิชา 009341 การพัฒนาสื่อประสมในงานสารสนเทศ วันนี้กระผมจะมาแนะนำหนังสือที่มีชื่อว่าบ้านเรา ซึ่งเป็นหนังสือวรรณกรรมเยาวชน และได้รับรางวัลแว่นแก้วในปีพุทธศักราช 2546 โดยมีสว่างคงยกเป็นผู้แต่ง และผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ตรีศิลป์ บุญขจร เป็นบรรณาธิการ ครับ บ้านเราเป็นเรื่องราวของเด็กชาวนาในชนบทที่ต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลง จากชีวิตเด็กชาวนาในชนบทภาคใต้กลายมาเป็นลูกกรรมกรในเมือง ต้องเร่ร่อนย้ายถิ่นฐานตามพ่อแม่ออกไปหางานทำ ทำให้ต้องปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมใหม่ โดยจอมเป็นตัวละครเอกของเรื่อง ครอบครัวของจอมมีสมาชิกทั้งหมด 4 คนคือ พ่อ แม่ จอม และก้อย ครอบครัวของจอมมีอาชีพทำนา และเมื่อเสร็จฤดูทำนา ครอบครัวของจอมก็ได้ย้ายเข้าไปหางานทำในเมืองหลวง เป็นกรรมกรก่อสร้าง เมื่อได้เข้าไปทำงานและอาศัยอยู่ในเมืองหลวง ครอบครัวของจอมก็ได้พบกับความลำบาก พบเจอแต่ปัญหาต่างๆ ทั้งความด้านไม่ปลอดภัยในการทำงาน การดำเนินชีวิต และรวมทั้งสภาพแวดล้อมที่ขาดมิตรไมตรี จึงทำให้ครอบครัวของจอมตัดสินใจพาจากสภาพชีวิตของกรรมกรก่อสร้าง กลับบ้านเกิด เมื่อครอบครัวของจอมได้กลับมาบ้านเกิดอีกครั้ง และได้พบกับการพัฒนาหมู่บ้านตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้บ้านเกิดที่จอมเคยอาศัยอยู่นั้นน่าอยู่มากขึ้น และไม่ต้องเร่ร่อนออกไปหางานทำในเมืองหลวงอีก แนวคิดที่ได้รับจากการอ่านหนังสือเล่มนี้นะครับ 1. ความสามัคคีในการทำงานร่วมกับผู้อื่น 2. มีการส่งเสริมแนวความคิดสำนึกรักบ้านเกิด 3. มีการรู้จักพอตั้งชีวิตอยู่บนพื้นฐานความพอเพียง ท่านผู้อ่านสามารถติดตามหนังสือเล่มนี้ได้ที่ห้องสมุดคณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เลขเรียกหนังสือ ยอยักษ์ 808.0683 สเสือ 172 บใบไม้ ขอบคุณครับ